สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกตินะครับ ออกผล 18:30 น.ครับ มาลุ้นกันครับว่ายังไงครับ เมื่อวานนี้มา 6 นะครับ แต่ผมก็ชะล่าใจไม่เอา 8 เมื่อวันก่อน เพราะมันย้อน 8 บนล่างเลย ไม่ได้มัด 68 เลยเสียดาย ต้องขออภัยครับ แต่ 6 มาตัวเน้น 6 มานะ ลุ้นต่อวันนี้ครับ ใครชอบ ใครฟังผมเสร็จชอบตามครับ ไม่ชอบผ่านครับ ใครยังไม่กดข้าม ใครยังไม่ได้กด ใคร <laughs> ไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามนะครับ รบกวนอย่ากดข้ามโฆษณาครับ ดูให้ด้วยนะครับ วันนี้ศุกร์13 ฝันหวานนะครับ ผีออกครับ คืนฮาโลวีน ไม่ใช่ฮาโลวีน ไม่ใช่ คือถ้าศุกร์13 จะเป็นหนังผีของฝรั่ง <laughs> วันนี้เด่น 8 ยังน่าจะเหลือนะ เพราะเมื่อวาน 8 มา 3 ตัวโอกาส 8 เหลือ ผมว่า 8 น่าจะยังเหลือนะครับ 18 38 48 98 43 53 ครับ ตัวรองมันคือ 3 ครับ 100 มา 3 ครับ 100 มา 3 เนาะ ชอบตามครับ ไม่ชอบผ่านครับ มีอยู่แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ ดูเป็นแนวทางไว้นะครับ อันไหนเดินเล่นครับ อันไหนเดินไม่เดินไม่ต้องเล่นนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ อยากให้แคร์กดติดตามครับ รักนะครับ จุ๊บจุ๊บครับ สวีดัสสวัสดีครับ